สวัสดีครับวันนี้จบกับรายการ Sharemate
มันเป็นผู้ชายเลย
เปิดได้แมนมากไอ้สัตว์
เออเออเอาใหม่เอาใหม่แล้วให้โป๊กมาเปิดผู้ชายหนึ่งสองสามสี่
สวัสดีครับวันนี้พบกับรายการ Sharemate วันนี้เราจะมาอยู่กับในหัวข้อที่ว่าจะประหยัดเงินยังไงในยุคข้าวยากหมากแพงในยุคเศรษฐกิจ
อ่าวิธีประหยัดเงิน
ดีๆแบบนี้
เราไม่แนะนำตัวอะไรกันหน่อยเหรอรายการนี้
ได้ สวัสดีค่ะเฮเลนนะคะจากเฮเลนเฮกค่ะ
ไอ้เหี้ย
เออเฮ้ยเออเออเทปนี้เราต้องแนะนำตัวเป็นคนอื่นดีกว่า
เอาแล้ว เอาเอา อ่ะ
อ่า
เออ
สวัสดีค่ะเฮเลนนะคะจากเฮเลนเฮกค่ะ
สวัสดีค่ะโฟนนะคะจากครูคิดค่ะ
อ่า
สวัสดีครับจูนอัญญลินค่ะ
สวัสดีครับโบ๊ทคนเฮียครับ
ครับเฮ้ยช่องกูอ่ะช่องกูอ่ะเฮ้ย
ไม่พูดเลยไม่พูด ผมโบ๊ทฝากกด report ช่องไววินโบ๊ทด้วยนะครับ น้องจูนนะน้องจูน
เหลือใครอ๋อ
โฟโฟ
เดี๋ยวพี่เลยนะฮะ
เย็ด
อ๋อสวัสดีครับโฟกครับ
อ่า
ถ้าเมื่อกี้น้องน้องจูนอยู่ดีขึ้นมาสวัสดีค่ะ โฟกสดโอ้ยใจมากเลยนะแบบโอ้
เดี๋ยวก่อนนะประเด็นเราคืออะไรนะครับพี่ดี
วันนี้เราจะมาถามถึงวิธี ประหยัดเงินในยุคข้าวยากหมากแพงก่อนก่อนจะไปถามคำถามถามก่อนว่าได้รับผลกระทบไหมของแพงขึ้นเยอะนะหลายอย่างเลยนะไม่ใช่แค่น้ำมัน
จริงๆบ้านผมรวยมากอยู่แล้วผมเครียดมากกว่าว่าแบบ
ผ่านไปก่อนเลยไม่ต้องตอบแล้วเดี๋ยวคนอื่นไปเลยแล้วกัน
ก็คือวันนี้นะคะเราจะมาขอเอ่อข้อเขาเรียกว่าอะไรนะ
แชร์วิธี
แชร์วิธี
ประหยัดเงิน
ประหยัดเงินในยุคข้าวยากหมากแพงในยุคที่แบบว่าน้ำมันเนี่ยแม่งไฮ
อ่า
เราต้องไฮกว่าน้ำมัน
เงิน เงินเฟ้อด้วยเออแล้วก็มีนายทุนควบรวมเศรษฐกิจควบรวมธุรกิจค่อนข้างเยอะ
อ่า
อืม
อืม
คือ
แล้วก็มีการกว้านคุมตลาด แล้วก็มีการบริหารงานที่ไม่ได้เรื่อง
กูว่าเริ่มเยอะแล้ว
พูดชื่อบริษัทไปเลย
ไม่พูดไม่ได้
ไม่คือน้ำมันขึ้นอ่ะพอน้ำมันมันขึ้นหลายๆอย่างก็ขึ้นอย่างเมื่อเช้าอ่ะไก่ขึ้นไข่ขึ้นราคาผักขึ้นราคาแล้วนะ
แล้วใหญ่ ใหญ่ๆแหละ ทุกอย่างขึ้นถ้าน้ำมันขึ้นอ่ะโอเค
เฮ้ยอ่ะผมนวดหมอนวดคนนั้นราคาขึ้นไหมที่โพส
ไอคนที่พี่ชอบใช่ไหมคนที่ชอบที่ผมเช็คล่าสุดเขาไม่ขึ้นเขาบอกว่าถ้าเกิดพี่โบ๊ทมาขึ้นแค่โบ๊ทคนเดียว
ถามเขาหรือยังว่าค่าเดินทางเขาขึ้นหรือเปล่า
กูไม่น่าเลยกูขอโทษจริงๆกูขอโทษจริงๆนะ
เฮ้ยแต่คนนั้นไม่ใช่คนที่เป็นหนองใน
ต้นทุนมันสูง
หนองในโอเค
ผมมั่นใจมากคนนั้นไม่ใช่
กูต้องเป็นหนองใน
หันไปคุยกับน้องจูนดีกว่าพี่น่าจะได้คำตอบจากน้องจูน น้องจูนได้รับผลกระทบจากการที่ของหลายๆอย่างมันขึ้นราคาไหมคะ
อ่า คือส่วนตัวคือส่วนตัวจูนนะคะจูนจะค่อนข้างแบบว่า ทำงานออนไลน์ด้วยรายได้ของจูนจะค่อนข้างคงที่เพราะว่ามันจะไม่ค่อยได้รับผลกระทบอะไรแต่ว่า
รายได้คงที่ความดีสิคงทนต่อครับ
ค่ะ
อะไรวะ อะอะไรเลยวะ
<laughs>
คิดอะไรออกก็พูดไปก่อน
กูงงไปหมดเลย
แต่ทีเนี้ย
พูดไปก่อนเผื่อเขาไปตัด TikTok อะไรอย่างเงี้ยได้มีอะไรไปลง
อ๋อ
ทีเนี้ยมันเลยกลายเป็นว่ารายได้ความรายได้คงที่ของจูนอะแต่ว่าข้าวอะมันแพงขึ้นในทุกวันนั่นหมายความว่าเงินเก็บจูนจะน้อยลงใช่ไหมจูนก็เลยต้องวางแผนที่จะหาลูกค้าเพิ่มขึ้นเราจะได้มีเงินก็คือเอาเป็นว่าพอของแพงเราได้กินเท่าเดิมแต่เราต้องทำงานเหนื่อยมากขึ้นมากกว่า feel นั้น
ซึ่งลูกค้าที่เพิ่มพูดของจูนนะฮะก็คือเพจครูคิดและเพจรัน
คือคนแถวนี้แหละ
รันวินโบน
วินเนี่ยแหละ
ครับยังไงก็ค่าทำเพจก็อย่าเพิ่งขึ้นนะครับ
ได้ครับท่านเป็นเท่าเดิมโอเคครับ
ค่ะ คือแต่จูนส่วนตัวจูนคิดว่า มันมันเป็นอะไรที่แบบคือถ้าไม่ใช่คนที่ทำงานออนไลน์อ่ะจะไม่ได้กระทบแค่เรื่องเงินค่าข้าวนะแต่ว่าแบบ
ค่ารถ
ใช่ค่าค่าอะไรหลายๆอย่างอ่ะมันแบบว่ามันกระทบทุกจากทุกฝั่งเลยแบบลูกค้าหายากขึ้นอะไรหายากขึ้นก็เลยแบบทำได้แค่เป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ๆอะค่ะ
เนี
เอ่อ
ย โหน้องจูนระหว่างที่น้องจูนพูดอะรู้ป่ะทำไม แม่งหลับเลย
เดี๋ยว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 
ไอ้เหี้ย
กูก็เกือบหลับแล้วเนี่ยนั่งอยู่
ไม่ฟัง ไม่ฟังเลยเหรอไม่ฟังเลยเหรอ
อยู่กันสองคน
คือเมื่อคืน
ใช่เหรอ
อะนั่ง
หนักมาก
ไอ้เหี้ยไอ้ยมเยอะเกินสองคนนี้
หายไหมหายไหมเมื่อคืน
อ้าวสุดยอด
เมื่อคืนไลน์ไปไม่ตอบอะไรทั้งนั้นนะสภาพตาไม่โฟกัส
เอาแล้ว
ใครต่อถามใครต่อพี่มิ้นงั้นใครต่อ
เออไปน้องเพดีกว่า
อันไหนพี่เฮมา
แชร์วิธีแนะนำวิธีแนะนำอะไรวะ แชร์วิธีประหยัดก็สำหรับเฮนะคะด้วยความที่ชอบช้อปปิ้งออนไลน์มากแล้วก็เช็คเงินว่าเงินที่หายไปในแต่ละเดือนเนี่ยมันหายไปตรงไหนซะส่วนมากโดยการทำรายรับรายจ่ายแล้วเราจะรู้ว่าเงินเราไปไหนออกไปไหนบ้างเข้า
วิธีประหยัด อืม
แล้วมันไปไหน
ตอนไหน ใช่แล้วมันไปที่แอปช้อปปิ้งออนไลน์ค่ะ มันไปเยอะมากวิธีที่จะประหยัดเงินของเฮก็คือลบแอปนั่นออกซะ นั่นแหละค่ะต้องลบลบแอปที่ทำให้เราเสียเงินมากที่สุดแล้วก็อีกวิธีหนึ่งในการที่เราจะรู้ได้ไงว่าเฮ้ยเงินเรามันไปไหนวะก็คือการทำรายรับรายจ่ายนั่นเองจดไว้ว่าเงินออกไปไหนทำอะไรบ้างพอสิ้นเดือนเรามารู้เราก็จะได้สติว่าแบบว่าเฮ้ยเราต้องหยุดตรงไหนบ้างนั่นแหละค่ะคือวิธีที่จะประหยัดเงินตัดกิเลสออกซะ
อ่าเฮ้ยดีว่ะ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 
อะไรที่มันไม่จำเป็นอืม แล้วของโฟร์ล่ะ โฟร์อยู่นู่นนะ
โฟกอยู่นี่แล้วมึงหันไอเหมือนเล่นมุกอะแล้วของโฟร์ล่ะแล้วแบบอยู่นี่เอา
แล้วของโฟก
โฟกอะของโฟ
อ๋อ
ล่ะ
กของโฟก
นี่ถามว่าเคย
โฟกไปเปลี่ยนโฟกโฟกไปเปลี่ยนชื่อเป็นได้ไหม
ถามว่าได้รับผลกระทบไหมอ่ะ
มันจะไม่ซ้ำกันอย่างนี้ใช่ไหม
ถาม ถามว่าได้รับผลกระทบไหมถามนี่ไม่ค่อยได้รับผลกระทบนะเพราะว่าเป็นพนักงานบริษัทด้วยมันก็เลยมีรายได้เข้ามาอยู่เรื่อยๆแต่ว่า
ค่าเดินทางไง
เออมันก็อาจจะมีเพิ่มขึ้นแต่ว่าไม่
อ้าว
เรา
ได้คิด
ตอนแรกตอนแรกก็ไม่มีเออว่ะมีแหละ
ได้รับผลกระทบ
ช้าช้า
เออมันเออได้รับผลกระทบไม่ได้แต่ว่าอาจจะแบบไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่าคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดแชร์ในเรื่องของวิธีประหยัดเงิน
เพราะเราแม่งชอบไปเก็บเศษตังค์บนหัวเตียงโต๊ะเตียงผู้ชายอ่ะ เขาวางเศษตังค์ไว้ก็เอาของเขากลับมาหมดอ่ะ
ได้ จริงตั้งใจเก็บเงินแล้วนะตั้งใจเก็บเงินแล้วแต่ว่าไม่มีใครทำตกเลย
เอาจริง คนละเก็บ
เออนี่ดี
โคตรเหี้ยเลย
ไม่นี่คือเคยทำรายรับรายจ่ายว่าหมดเงินกับอะไรสุดท้ายคือหมดเงินไปกับเหล้าอ่ะเยอะมากอีกเดือนหนึ่งก็เลยไม่กินเหล้าเลย
อืม
กินเบียร์แทน
ไม่ ไม่กินเหล้าเลยนะอ้าวแต่ว่าไม่เห็นมีเงินเก็บเลย <laughs> ก็เลยกินเหล้าเหมือนเดิมดีกว่า
กลับมากิน
ไอ้เหี้ยน่าสนุกด้วย
สรุปแล้วก็คือทำรายรับรายจ่ายให้ให้
ทำรายจ่ายให้ดี
ให้รีเราเราจะได้รู้ด้วยแหละเนาะว่าเงินมันไปไหนแล้วถ้าเราอยากจะหักตรงที่เรา
ใช่
จะลุยสุร่ายไปก็จะได้หักถูกว่าจะหักจากอะไรอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม
พี่บอกคนมีครอบครัว
ส่วนของพี่โบ๊ท
ส่วนของผมนะครับ
อาจจะต้องแบบว่าวางแผนหนักหน่อย
ผมถามพี่โบ๊ทแล้วคือผมเป็นคนปิดท้ายกูต้องปิดให้ดีด้วยนะ
อืม
โอเค
สำหรับของผมเหรอครับวิธีประหยัดใช่ไหมครับน่าจะเป็นต้องกับเลิกกับเลิกกับภรรยาครับ
เฮ้ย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 
เพราะเดือนเดือนหนึ่งคือ
อุ้ยนี่พี่มีภรรยาแล้วเหรอเนี่ย
ครับผม
โอ้ย
อ่าจะหนัก
ครับผม
ทุกสิ้นเดือนจะหนักมากครับเวลาจ่ายบัตรเครดิตภรรยานะครับผม โอ้โหแม่งมาที่สองหมื่นกว่าสองหมื่นกว่าอืม เรื่องเรื่องจริง
ตัด
ชีวิตจริงเลยคือถ้าแบบเลิกกับเมียปุ๊บมีเงินเก็บเลย
คนอื่นตัดเหล้า คนอื่นตัดเหล้าคนอื่นตัดช้อปปิ้งอันนี้ตัดอะไรตัดภรรยา
เออ ภรรยา
ตัดตัดลูกตัดเมียกับกูสักที
นะครับผมจริงๆอาจจะเป็นแบบโฟกก็ได้นะพอตัดภรรยาทิ้งปุ๊บก็ไม่มีเงินเก็บเลย
อ้าว
เออไม่ไม่
ก็เลยเก็บภรรยาไว้ดีกว่า
ไม่ไม่ก็จริงๆแล้วอ่ะผมเป็นนักแสดงผมก็จะไม่ค่อยออกจากบ้านอยู่แล้วก็จะมีจะมีค่าใช้จ่ายที่แบบว่าโดนผลกระทบก็คือค่าน้ำมันรถแค่นั้นเองก็ขับช้าลง เหมือนแบบเมื่อก่อนเป็นคนขับรถเร็วแม่งใครเป็นต้องแบบเหมือนแตะแตะแบบเหมือนเลียคันเร่งไปเรื่อย
อ่า
อื
อ่ะเพราะว่า
มไม่ให้มันดึงน้ำมันเยอะ
ใช่เออแค่นั้นเองแต่ว่าเรื่องแบบ
เฮ้ยงั้นงั้นอย่างนี้ก็หมายความว่าก็พูดได้ว่าการที่น้ำมันขึ้นมีผลดีกับผลเสียของพี่ทั้งทั้งคู่เลยดิเพราะว่าอย่างน้อยพี่ก็อันตรายปลอดภัยมากขึ้นในการขับรถอ่าแต่ก็โอเคยอมรับแหละว่าต้องเสียค่าน้ำมันมากขึ้นเหมือนกัน
อ่าใช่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  ใช่นั่นแหละแล้วว่าส่วนอื่นก็อย่างอื่นก็มันอยู่บ้านอ่ะเนาะมันก็ไม่ค่อยมี
อืม
อืมแต่เข้าของการเครื่องใช้เวลาไป
อะไรถ้าออกบ้านก็นั่นแหละ
grocery อะไรอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่ก็จะเออแบบ คือประหยัดได้ก็ประหยัดไงแบบอย่างวันเนี้ยก็พอเรารู้แล้วว่ามาถ่ายงานอะ
อืม
กินข้าวกองดิครับ
เออ
อ่ะใช่ป่ะ เออ เออไอ้นั่นมาถึงเมื่อคืนไปนอนห้องผู้ชายมาเช้านี้มากินข้าวกองอีกโอ้โหมันประหยัดขนาด
วิธี
ไอ้
ไหน
ประหยัด
เหี้ยประหยัดสองมื้อเลยเว้ยเฮ้ย
เรื่องจริง แล้วเวลาเมาเมาเนี่ยเมาให้สุดเลยนะเพราะอะไรรู้ปะเพื่อนจะได้พากลับแล้วเพื่อนจ่ายค่าแท็กซี่ เราจะได้ไม่ต้องจ่ายเอง
อ่ะแล้วของโฟร์
อ่ะของผมอ่ะทุกคนมาเวมาเวจริงจังผมไม่ต้องพูดเรื่องการทำรายรับรายจ่ายนะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะหลักในการประหยัดหลักแรกไม่คือการทำบัญชีรายรับรายจ่ายผมว่าต้องทำอยู่แล้วผมใช้คำอย่างนี้ครับประหยัดประหยัดในสิ่งที่เราต้องประหยัดนี้รู้อยู่แล้วเช่นยกตัวอย่างเช่นปกติคุณเปิดแอร์แม่งทั้งบ้าน
ใช่
เปลี่ยนเป็นเปิดแอร์แค่อันเดียวพอแล้วมาอยู่ร่วมกันอะไรก็ว่า
แล้วก็เปิดพัดลม
ใจหายนึกว่ามึงจะขโมยไฟหลวงใช้นี่
กันไป ไม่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 แล้วจริงๆเนี่ยผมพูดแล้วว่าทุกวันนี้โลกมันร้อนมากโลกมันร้อนจริงๆ ผมว่าถ้าเกิดสมมติเราประหยัดแค่บ้านหลังเดียวมันจะไม่ได้ผมต้องให้คนทั้งประเทศไทยช่วยกันประหยัดพร้อมกันโดยที่ให้คนทุกบ้านในประเทศไทยนะทุกบ้านเลยนะ
มาอยู่บ้านมาอยู่บ้านเดียวกับมึง
ทุกบ้านในประเทศไทยฟังตามถ้าทำตามผมทุกบ้านในประเทศไทยเปิดแอร์ให้เย็นฉ่ำที่สุด
แล้วเปิดประตู
ถูกต้องเปิดประตูแล้วมันก็จะโลกก็จะเย็น
เออ
คนที่เดินอยู่ข้างนอกก็จะเย็นละสักพักหนึ่งค่อยปิดแอร์คราวนี้ลมมันก็จะเย็นอยู่ข้างในแล้วไงเห็นไหมประหยัดแอร์ช่วยกันเสียไฟแค่รอบแรกรอบเดียวทุกท่านทุกคนเย็น
มึงอยู่ มึงอยู่ไหนอะ
เหนื่อยว่ะเหนื่อย แล้วถ้ารู้อย่างนี้แล้วอ่ะบอกว่าเศรษฐกิจอะไรอย่างนี้แล้วแบบว่าข้าวยากหมากแพงแล้วอะจะลดค่าทำเพจอีกไหม
ไอ้ที่เขาคิดเราที่เขาคิดเราก็เหมือนอ่า
อ๋อก็คือไม่ได้อะไรแล้วอ๋อ
งานกัน กลางรายการ
ใช่ใช่ใช่
แล้วเมื่อกี้เห็นว่ามีอะไรนะเออแล้วถ้าเกิดเราเป็นคนที่ถ้าเกิดคนที่เขาแบบ เออ
อ้าว
จาก
เขาเรียกว่า
เหี้ย
สายตาว่างเปล่ามึงทำไม
อ้าว จู่ๆมึงจะมีอะไรพูดมึง
อะไร
ไม่ใช่
ก็มีแล้วมึงก็ลืม
มึงอะ
เห็นเห็นพีดีบอกว่าแล้วถ้าเกิดคนที่เขาแบบลำบากอยู่แล้วล่ะเขาจะประหยัดยังไงใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่า
อืม
ใช่มันมีหลายเวนะอย่างอย่างเอาง่ายๆอย่างน้องที่ออฟฟิศอะเลิกขับรถแล้วนะตอนเนี้ยขึ้นรถไฟฟ้าแทนเพราะว่าขับรถอะไปกลับตีน้ำมันสี่ลิตร
อ่า
อืม
เป็นเงินประมาณแบบสองร้อยเนาะ
ถามว่า
แต่ว่าไปกลับด้วยรถไฟฟ้าเป็นเงินประมาณหนึ่งร้อยบาท
อุ้ยจริงเหรอ
ก็
ก็เนี่ยก็คือวิธีที่เขาแบบว่านี่ไงเขาแบบว่าประหยัดเนี่ย
อืม
มันมันมันมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เพื่อที่จะแบบ
รถพี่รถพี่แจ๊สคันเนี้ยเมื่อก่อนเติมน้ำมัน
นี่จะอวดว่าขับแจ๊สหรือว่าอะไรเนี่ย
โลละบาท โลเติมน้ำมันโลละบาท
อืม
ตอนนี้คำนวณล่าสุด
เป็นฮัมเมอร์เลยอ่ะ
เอออ๋อใช่ใช่เท่ากันเลยว่ะ
อุ้ยแต่ว่าถ้าเกิดของโฟกเองอะใช้รถ ของโฟกถูกกว่าใช้รถไฟฟ้า
ใช้รถผู้ชาย
เพราะว่า
แต่นานกว่าปะ
นี่เดินทางมาทำงานสมมติถ้าเกิดจะเดินทางทำงานใช่ไหมออกจากบ้านนั่งวินมาที่รถไฟฟ้าสามสิบแล้วค่ารถไฟฟ้าจากต้นสายสายสีม่วงอะมาถึงในเมืองอะเจ็ดสิบ อันนี้คือเที่ยวเดียวนะถ้าเกิดมาทำงานเที่ยวเดียวไปกลับก็คือวันละสองร้อยแต่ถ้าเกิดนี่ขับมอเตอร์ไซค์เราเอาเอาเลยขับมอเตอร์ไซค์เอาเลยเติมน้ำมันประมาณแบบร้อยห้าสิบบาทใช้ได้สองวัน
ร้อยหนึ่งละ ไปกลับสองร้อย อืม
แต่ว่า
อืม
แลกมาด้วยอุบัติเหตุ
อย่างนั้นประกันก็จ่าย
ไม่แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะจริงๆแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ
มา
คือเป็นทหารก็เป็นไป
เฮ้ย
จะมาเป็นนายกทำไม
ไมาแต่แต่แต่ตอน
เข้าใจใช่ป่ะ
อ่ะอันนี้ก็เกี่ยวข้องอันนี้เกี่ยวข้องโดยตรง
เข้าใจใช่ป่ะ
<coughs> แต่แต่สุดท้ายเลยอะเฮียอยากแนะนำว่าทางที่ดีอย่าเพิ่งเริ่มโทษคนอื่น
อืม
อืม
เราเริ่มจากที่พึ่งตัวเองให้ได้ก่อนเพราะว่าแต่ละคนมันมีสงครามที่ต้องสู้ต่างกันทุกคนมีเขาเรียกว่าอะไรอะ own their own war ก็คือเราต้อง suffering ทุกกันทุกคนแต่ว่าแค่ suffering
ถึงเราจะมีศัตรูคนเดียวกันก็ตาม
แต่ว่า ใช่ใช่แต่ว่าเรา suffering ต่างกันอะไม่ว่าคนรวยไม่ใช่ไม่ไม่ suffering อะคนจนก็
อืม ใช่ใช่
suffering อยู่แล้วแต่คือบางคนคิดว่าไอ้เหี้ยพวกรวยอะไม่ไม่ลำบากหรอกมึงทุกคนลำบาก
ใช่
ต่างกันเขาสู้ชีวิตต่างกันอย่าเพิ่งเริ่มโทษคนอื่นทำตัวเองให้ดีก่อนทำหน้าที่ตัวเองดิ้นรนอะไรได้ดิ้นรนไปก่อนอย่าเริ่มโทษคนอื่นพอเราพอเราเริ่มโทษคนอื่นปุ๊บเราจะไม่ปรับปรุงเราจะไม่แก้ไขตัวเองแล้วไง
อืม แบบ
เราต้องเริ่มดูจากที่ตัวเอง
ผมผมขออธิบาย กันดราม่าเพิ่มเติมจริงๆอ่ะมันมีมันมีผมเข้าใจว่าหลายๆคนที่ถ้าเกิดสมมติอินการเมืองนะมันจะพูดถึงเรื่องความเหลื่อมล้ำขึ้นมาแล้วตอนนี้เพราะว่าธุรกิจของเมืองไทยมันเรื่องระบบของกฎหมายหรือระบบของอะไรหลายอย่างมีความ
ใช่
monopoly ค่อนข้างสูงผมจะบอกอย่างนี้ครับคือเรายอมรับว่าเรื่องของความเหลื่อมล้ำของสังคมไทยเนี่ยมันรุนแรงมันเยอะมาก น้องๆที่ดูอยู่ทางบ้านแม่งอาจจะพูด
รวยกระจุกจนกระจายอ่ะ
เออ น้องน้องอยู่ดูอย่างบ้านอาจจะพูดได้ก็พี่ก็พูดได้เดี๋ยวอย่าเพิ่งโทษคนอื่นก็พี่แม่งรวยอ่ะพี่แม่งมีตังค์น้องครับเดี๋ยวแป๊บนึงพี่อธิบายแบบนี้คือไอ้เรื่องด่าคนอื่นอ่ะมึงด่าต่อไปไม่ได้ว่ากันแต่สุดท้ายแล้วตอนนี้เรายังเปลี่ยนแปลงแม่งไม่ได้แต่เราต้องเอาชีวิตร่อดให้อยู่ถึงวันที่แม่งเปลี่ยนแปลงได้เว้ยนี่คือ
ใช ใช่
mention ที่เฮแม่งกำลังจะสื่อสาร
ใช่เนี่ยแหละที่กูกำลังจะพูด
อ่ะเราต้องเอาชีวิตรอดให้อยู่ถึงวันที่แม่งเปลี่ยนแปลงวันนั้นให้ได้เพราะงั้นตอนนี้เราต้องช่วยกันเราต้องหาวิธีการที่จะรอดไปด้วยกันผมเข้าใจในมุมที่พีดีเขาถามมาว่าแล้วถ้า คนที่เขาจนอยู่แล้วคนที่เขาไม่มีเงินอยู่แล้วอ่ะเขาจะทำยังไงวะเออก็ทุกวันนี้ชีวิตที่เขาใช้คือประหยัดไม่รู้จะประหยัดยังไงแล้วมันก็หาเงินเพิ่มไม่ได้ใช่ไหมในมุมนั้นผมผมพูดได้แบบตรงๆเลยนะครับคุณก็ต้องสละเวลาตัวเองมากขึ้นก็ต้องเพิ่ม
อืม
ก็ต้องเหนื่อยมาก
มากขึ้น
ก็ต้อง
อืม
ขึ้น
ก็ต้องเหนื่อยมากขึ้น
เหนื่อยมากขึ้น
ทุกคนเหนื่อยมากขึ้นเลยจริง
ใช่
ซึ่งแม่งเป็นสิ่งที่แม่งไม่ถูกต้อง
แต่
ผมพูดตรงนะ
แต่ถามว่าด่าได้ไหมก็ด่าได้แต่ไม่ใช่ด่าจนไม่ทำอะไรอ่ะ
ใช่ใช่
ๆอืม
คืออย่าด่าอย่างเดียวด่าแล้วทำแล้วไปงัดหน้ามันด้วยกัน่
ใช
อะไรแบบนี้มากกว่าเพราะว่าผมผมเข้าใจว่าบางคนบอกว่าเฮ้ยแม่งเหนื่อยมากขึ้นคือมันเป็นเรื่องที่แม่งน่าเศร้ามากเว้ยที่คุณต้องทำงานหนักมากขึ้นเพราะว่าเอาจริงผมแม่งโคตรไม่เห็นด้วยค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยบาท
ใช่ อืม
ค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยบาทมี โอ ที เพิ่มขึ้นมาได้ชั่วโมงละห้าสิบบาทสมมตินะ
อืม
ชั่วโมงละห้าสิบบาทคนเราวันหนึ่งเนี่ยทำงานค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยบาทแม่งอยู่ที่สิบสองชั่วโมงไม่มีใครใช้งานแปดชั่วโมงอยู่ละสิบสองชั่วโมงทำ โอ ที เพิ่มขึ้นได้อีกแค่อย่างมากก็สองชั่วโมงก็คือสิบสี่ชั่วโมงวันหนึ่งเรามีเวลานอนยี่สิบสี่ชั่วโมงเรานอนยังไม่เรานอนกันอยู่ไม่ถึงแปดแล้วนะ
สี่ร้อย หก
อืม
สิบสี่ชั่วโมงมึงทำงานสิบสี่ชั่วโมงต่อวันเท่ากับว่ามึงเหลือเวลานอนเนี่ยอีกเหลือเวลากลับไปที่บ้านอีกสิบชั่วโมงไหนจะเวลากินข้าว
อืม อืม
อ่ะกินข้าวตีไปหนึ่งชั่วโมงเดินทางอีกหนึ่งชั่วโมงสิบหกชั่วโมงมึงเพิ่งถึงบ้านเอะอะเอะอะเอะเตรียมจะนอนได้หลับ
เดินทาง
ทำงานอีกต้องทำงาน
หลับปุ๊บอ่าแล้วก็ตื่นมาทำงานตอนเช้าใหม่คุยนอนจริงอยู่ประมาณหกชั่วโมงเจ็ดชั่วโมงแล้วความคือรู้ป่ะ บางครั้งถ้าเกิดเขาได้ค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยเขาไม่รู้จะทำไงต่อเสาร์อาทิตย์เขาก็ยังต้องหางานทำเพิ่ม
อืม
อืม
บางคนวันเสาร์ต้องทำงานมีวันว่างแค่วันเดียววันอาทิตย์แม่วันอาทิตย์แค่ว่างวันเดียวกวาดบ้านมึงก็ไม่มีเวลาทำอะไรแล้วมันทำอะไรไม่ได้แล้วอ่ะคือจะมาบอกเขาว่าเฮ้ยพี่พี่แม่งต้องหาธุรกิจทำพี่แม่งต้องหานั่นทำเพิ่มผมเข้าใจว่ามันทำไม่ได้งั้นในจังหวะนี้ครับผมขอให้อดทนประคับประคองสิ่งที่ตัวเองมีเอาให้มัน
ไม่ได้พักผ่อน อืม ใช่
อืม
ได้ดีเอาให้มันอยู่แล้วโอเคเอาที่เราอยู่แค่ คือก็ไม่อยากใช้คำนี้เนาะแต่มันแม่งน่าเศร้ามากถ้าเกิดใช้คำพูดว่าก็อยู่ที่มันพอได้ไปก่อนน่ะมันไม่อยากให้มันเป็นอย่างนี้
ทำให้ดีที่สุดเท่าที่ตัวเองจะทำได้ก่อน
อืมและเดี๋ยวการเปลี่ยนแปลงผมเห็นเราเริ่มเห็นจากการมีการเปลี่ยนผู้ว่าเนาะเราเริ่มเห็นจากมี
ใช่
อืม
เด็กๆออกมาช่วยเรียกร้องนู่นนี่นั่นผมก็ยังคงมีความหวังนะว่าวันหนึ่งมันจะเปลี่ยนทำให้อะไรอย่างมันดีขึ้น
ถ้าสมมุติว่าแบบว่าน้องๆรู้น้องๆหรือว่าเพื่อนๆรู้สึกสิ้นหวังอะไรเงี้ยครับก็เปิดดูไลฟ์สดของอาจารย์ชัชชาติครับ
อาจารย์แดงก็ได้ค่ะ
และจะรู้สึกมีความหวังขึ้นมาทันที
ใช่
ดูอาจารย์แดงก็ได้ให้เขาสอนธรรมะ
entertain entertain นั่นใส่ entertain นั่นแหละครับ
เออ
ดับเบิล
เจ๊เอ๋ตัวเอง
นั่นแหละครับจะโทษจะโทษจะโทษจะด่าเขาเป็นสิ่งที่ไม่ผิดเลยที่คุณจะด่าเขาด่าแม่งเลย
ใช่ด่าได้เลยแต่
เอาตัวเองให้รอดด้วยแล้วเราจะด่ามันไปด้วยกันยาวๆอย่าเพิ่งท้อสู้ๆเพราะพวกเราก็ โอเคมันเหนื่อยคนละแบบมันเหนื่อยคนละแบบมันเหนื่อยคนละแบบอืมนั่นแหละครับสู้ๆครับ
พวกเราทำได้ใช่มันเหนื่อยคนละแบบ ครับ
สุดท้ายนี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับผมเราไม่ได้มีเจตนาจะโจมตีใครเป็นพิเศษอะไรก็ตามแต่เราพูดกันตรงๆเราเห็นอยู่แล้วว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นเพราะอะไรและมันเห็นเพราะอะไรด้วยความที่รายการเราก็ไม่ควรที่จะไปด่าเรื่องการเมืองเยอะเนาะก็พูดกันตรงๆฮะก็
ใช่ เราเห็นกันอยู่แล้ว
เป็นทหารก็เป็นทหารนะครับ อย่ามาเป็นนายก
ก็นั่นแหละครับก็นั่นแหละครับก็เอาตัวเองสู้สู้อย่างเต็มที่ครับเราทุกคนพร้อมสู้ไปกับทุกคนสู้ทุกคนก็คือมันไม่คือจังหวะตอนเนี้ยจะให้ใครมาช่วยเหลือซึ่งกันและกันมันก็ค่อนข้างยากเพราะแต่ละคนเขาก็มีภาระอย่างที่บอกกันไปเราก็ช่วยกันร่วมมือกันไปครับถึงวันหนึ่งมาผมเชื่อว่าความเปลี่ยนแปลงมันต้องเกิดขึ้นครับ
อืม ทำให้ทำให้ดีที่สุด
ใช่
ทำชีวิตของตัวเองให้ดีที่สุด
เครียดอะไรมีปัญหาอะไรอยากปรึกษาอะไรเราพวกเรา Sharemate ยินดีเป็นที่ระบายพิมพ์เข้ามาในเพจก็ได้
เดี๋ยวแอดมินตอบ
ใช่
โค้ดตอบ
ใช่คอมเมนต์บอกข้างล่างก็ได้หรือถ้าเกิดมีปัญหาเครียดจริงๆเดี๋ยวเรามีไลฟ์ให้คำปรึกษาเลยก็ได้ไม่มีปัญหา
อืม
ใช่
request ได้อยากได้ไลฟ์อยากได้อะไรอย่างนี้นะ
ใช่
ไลฟ์พี่
คะ
ชอตในเทป
ใช่
แล้ว
ใช่
เดี๋ยว
ก็ยุค
ใช่
ไลฟ์ตรงมาจากลอนดอนเลยค่ะ
ในในยุคข้า
เดี๋ยวเอาทีวีตั้งตรงนี้เลย
เออ
ในยุคข้าวยากหมากแพงอะไรเงี้ยก็พวกเราก็ไม่ค่อยมีงานทำอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ใช่
แล้วก็บอกให้เพื่อนๆมาดูผมเยอะๆนะครับ
ว่างๆก็มาดูได้นะครับผมใครแวะเอาไม่กินไม่เที่ยวแวะมาเยี่ยวอย่างเดียว
เออ
channel นี้อ่ะ
เปิดแล้วก็เยี่ยวอะไร
ใช่ก็อย่าลืมนะกด subscribe channel dose ด้วยนะครับผมแล้วรายการ Sharemate ของเรามีกันเรื่อยๆนะฮะรอติดตามกันต่อไปได้ครับผมอ่ะงั้นวันนี้เรียบร้อยก็อย่างที่บอกไปก็เป็นวิธีการเอาตัวรอดใช้คำเอาตัวรอดเลยกันนะในเศรษ
ในยุคข้าวยากหมากแพง
ในยุคข้าวยากหมากแพง
ในยุคข้าวยากหมากแพงจากรัฐบาลอะไรก็ไม่รู้อีกเจอกันครับเทปหน้าวันนี้ฮะหนึ่งสองสามเฮ้สู้เว้ย
หนึ่งสองสามเฮ้สู้เว้ย
ทีเดียวได้เลย
เออ